บทที่ 454 อสูรวิญญาณที่ตกสู่ห้วงมืด 1. เทพตะวันออกรู้สึกสับสน เม็ดเหงื่อเริ่มปรากฏบนหน้าผากของชุน เยาวุน ขณะที่เขามองไปยังคู่ต่อสู้ เทคนิคที่ชุน เยาวุนใช้อยู่ มีการซ้อนทับหลายชั้น และปริมาณพลังงานที่ใช้ไม่อาจเป็นเรื่องเล็กน้อย ประมาณ 3 ใน 4 ของพลังงานที่เกิดขึ้น หลังจากการดูดซับแกนพลังงานจะถูกใช้หมด ฮู การผสมผสานสองธาตุเข้าไปในดาบสายเล่มเดียวยังไม่เพียงพอ และการรวมมันไว้ที่จุดเดียวจะเป็นการสิ้นเปลืองอย่างมาก ในตอนนี้ 3 หรือ 4 ครั้งคือขีดจำกัด อย่างไรก็ตาม พลังนั้นเกินความคาดหมายทำให้แขนขวาของเทพตะวันออกบาดเจ็บสาหัส แม้จะเป็นการโจมตีเพียงเล็กน้อย มันเป็นเทคนิคที่น่าเกรงขามอย่างแท้จริง แน่นอน ท่านยอดเยี่ยม ลองหยุดสิ่งนี้ด้วย ข้าจะยิงในแบบเดียวกันอีกครั้ง ชุน เยาวุนพูดคำเหล่านั้น หากเป็นคนธรรมดา ชุน เยาวุนคงฆ่าเขาแล้ว แต่เนื่องจากเทพตะวันออกยอดเยี่ยม และเขายอมรับพลัง และความสามารถของชายที่บรรลุทุกสิ่งด้วยความแข็งแกร่งของตัวเอง เขาจึงพูดเช่นนั้น แม้ว่าเขาจะขัดขวางไม่ให้ชุน เยาวุนเข้าไปในภูเขา เขาไม่ต้องการเสี่ยงชีวิตกับนักสู้ตัวจริงอย่างเทพตะวันออก ความตั้งใจของชุน เยาวุนดูเหมือนจะได้ผลในระดับหนึ่ง หากมีการโจมตีรุนแรงอีกครั้งเช่นนั้น การปิดกั้นจะเป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้แขนข้างหนึ่งบิดเบี้ยว และกล้ามเนื้อดูเหมือนจะเกร็งตัวทำให้เขาต่อสู้ได้ยาก ในแง่ของนักดาบ มันเหมือนกับถือดาบที่หัก อย่างไรก็ตาม หากจุดประสงค์ของการเผชิญหน้านี้ เป็นเพียงการแข่งขันเพื่อผู้ชนะและผู้แพ้ การยอมรับความพ่ายแพ้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การต่อสู้นี้ท่านชนะ เหมือนที่เขาพูดว่า น้ำเก่าของแม่น้ำแยงซีถูกผลักไปข้างหน้าด้วยน้ำใหม่ที่แข็งแกร่งกว่า ท่านแข็งแกร่งกว่าชุน มาจงแห่งพรรคของท่าน หลอดชุน มาจง ชุน เยาวุนขมวดคิ้วต่อคำพูดที่ออกมาจากปากของเทพตะวันออก มันเป็นชื่อที่เขาได้ยินมาก มันคงเป็นชื่อของหลอดในอดีต ไม่นะ เทพตะวันออกรู้จักบิดาของข้าหรือ ชุนอินจิ ผู้ที่ได้ยินคำพูดของเขา ตาโตขึ้น ชุน มาจง เป็นอดีตหลอดและบิดาของเขา เมื่อชุนอินจิอยู่ในช่วงที่เขากระตือรือร้นในพรรค เขารู้ว่าเทพตะวันออกเป็นหนึ่งในนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด5คน แต่เขาไม่รู้ว่าเขามีความสัมพันธ์กับบิดาของเขา แค่ไหนที่อายุ แม้ว่าเขาจะมีผมสีขาว เขาดูเหมือนชายวัยกลางคนเท่านั้น แม้ว่าเขาจะกลับไปเป็นวัยหนุ่ม ชายคนนี้ต้องอายุมากกว่า100 ปี เขาเป็นนักสู้จากรุ่นเดียวกับบรรพบุรุษ นั่นคือเหตุผลที่ศิลปะการต่อสู้ของเขาบริสุทธิ์ ชายคนนั้นมาถึงจุดนี้ในชีวิต เพราะความสามารถของเขา และเขามีทักษะดี เพราะอายุของเขา และความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับชุน เยาวุน และคนของเขาอาจเป็นเพราะเขาเคยพบกับสมาชิกพรรคในอดีตแล้ว 5. เทพตะวันออกที่กลั้นหายใจ ถอนหายใจ แม้ว่าเขายอมรับชัยชนะของคู่ต่อสู้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาไม่ยอมแพ้ ทำไมเขาถึงพยายามหยุดคนจากการเข้าไปในเทือกเขาฉางไป๋ ท่านคุ้นเคยกับบรรพบุรุษของข้าหรือ เมื่อเขาตระหนักถึงอายุของชายคนนั้น ชุน เยาวุนแสดงความเคารพต่อเขา ต่อสิ่งนั้น ชายคนนั้นส่ายหัวและตอบ เราไม่คุ้นเคย เราแค่แข่งขันกัน2-3 ครั้ง นั่นสามารถถือได้ว่าความสัมพันธ์เช่นกัน แต่สิ่งที่ข้าอยากรู้คือทำไมท่านถึงหยุดพวกเราจากการเข้าไปในเทือกเขาฉางไป๋ ตอบสนองต่อคำถามของชุน เยาวุน อาร์ควุยหุบปากก่อนที่จะเปิด ที่นี่ในเทือกเขาฉางไป๋ มีสิ่งมีชีวิตที่คนอื่นจัดการไม่ได้ ข้าเฝ้าสถานที่นี้เพื่อป้องกันไม่ให้คนพบกับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ดวงตาของชุน เยาวุนส่องแสง คำพูดของอาจารย์วู ชุนจากวัดเสี่ยวหลินเป็นความจริง ไม่ใช่ว่าเขาหยุดคน แต่อาร์ควุยพยายามปกป้องคนจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน ท่านพูดถึงคนที่มีตาบ้าคลั่งนั้นหรือ อย่างชัดเจน ชายคนนั้นอันตราย พลังที่เขาถือครองแตกต่างจากนักสู้ธรรมดาอย่างสิ้นเชิง และเป็นครั้งแรกที่ชุน เยาวุนประสบกับความตั้งใจฆ่าที่มีความเกลียดชังมาก เขาเป็นคนที่สามารถเรียกได้ว่าผู้นำมรณะผู้ยิ่งใหญ่ ต่อคำถามของอาร์ควุยตอบ ฮะใช่ นั่นคือการดำรงอยู่ที่อันตราย เพราะมันทุกข์ทรมานด้วยความเกลียด ความโกรธ และความต้องการฆ่ามาหลายปี ต่อสิ่งนั้นชุน เยาวุนถาม แน่นอน การดำรงอยู่ ดังนั้นมันไม่มีร่างกายมนุษย์ ต่อสิ่งนั้นอาร์ควุยดูมีปัญหา การต่อสู้หยุดอย่างกระทันหัน แต่เนื่องจากเขาต่อสู้มันแล้ว อาร์ควุยไม่มีทางเลือกนอกจากบอกเขา โดยเฉพาะเพราะร่างกายของมันกำลังเปลี่ยนแปลง บังเอิญ อสูรวิญญาณที่ตกสู่ห้วงมืด มันเป็นความคิดแปลก แต่นั่นคือสิ่งที่เขาคิด มีหลายสิ่งที่น่าสงสัย เช่นวิธีที่ชายคนนั้นใช้ลม มันดูชัดเจนว่าเขาสามารถควบคุมลมได้ อาจเป็นไปได้ว่าชายคนนั้นดูดซับแกนของเฟิงโป เสือขาว แต่นั่นไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง มองไปที่เทือกเขาฉางไป่ที่ชายคนนั้นหายไป ชุน เยาวุนพูด ท่านบอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้คนพบกับการดำรงอยู่นั้นข้าดูเหมือนมีปัญหาหรือ เมื่อการต่อสู้หยุดอย่างกระทันหัน ชุน เยาวุนมีท่าทีเหนือกว่า นอกจากนี้ ชุน เยาวุนยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ อาร์ควุยทิพอยู่สักครู่ คนนี้แตกต่างอย่างแน่นอน เขาไม่ใช่คนที่ต้องได้รับการปกป้อง เป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เขาจึงกังวลว่าต้องพูดอะไร ในใจเขา เขาระลึกถึงการกลายพันธุ์ได้ ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตและเฝ้าสถานที่แห่งนี้ ข้าหวังที่จะกันคนออก หวังการชำระ หากตาของเขาไม่ผิด อาร์ควุยไม่ได้เสื่อมทักษะ แต่แล้ววันหนึ่งเขาจะอ่อนแอและแพ้ในการต่อสู้กับชายคนนั้น และเขาจะวิ่งออกไปสังหารคนในยุทธภูมิ คิดดู เขาหวังที่จะส่งชายคนนั้นไปนรกด้วยมือของข้าเอง แต่มันยากกว่าในสภาพปัจจุบันของเขา เป็นปีที่ 10 และแขนของเขาที่ได้รับบาดเจ็บจะไม่หายในทันที แน่นอน แม้ว่าเขาจะทำให้ดีที่สุด ผลลัพธ์จะไม่รู้เพราะสภาพปัจจุบันของเขา แต่ถ้าเขาแพ้ สิ่งมีชีวิตนั้นจะหลุดออกจากภูเขา หลังจากถอนหายใจ อาร์ควุยผู้ที่หลงอยู่ในคิดเปิดปาก จุดประสงค์ของท่านก็เป็นแกนของอสูรวิญญาณด้วยหรือ คำถามตรงไปตรงมา คนที่มาที่เทือกเขาฉางไป๋มีจุดประสงค์เดียว คือการได้รับแกนของอสูรวิญญาณเฟิงโป เพื่อเพิ่มพลังของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน นั่นคือความจริง ท่านจะเหมือนคนอื่น อธิบายความถูกต้องของการนำแกนด้วยสาเหตุ ผู้ที่พยายามได้รับแกนล้วนเหมือนกันทั้งหมด พูดว่าพวกเขาไม่สามารถปล่อยให้มันตกไปอยู่ในมือของคนอื่น ดังนั้นพวกเขาจึงมาเอาแกนเพื่อตัวเอง เหตุผลเหมือนกันสำหรับทุกคน แต่ท่านคิดว่ามีเหตุผลอื่นสำหรับการมาที่นี่หรือ หา ชุนเยาวุนไม่ปฏิเสธ เนื่องจากกองทหารยูลิมเป็นทางการทูต เขาคิดว่าคนนี้ที่ดูเหมือนหลอดของพรรคมันจะคิดเหตุผลบางอย่าง แต่เขาไม่ได้ ท่านไม่พยายามซ่อนความโลภของท่านด้วยซ้ำ มันจะดีกว่าแบบนั้น แทนที่จะพยายามสร้างข้อเท็จจริงเท็จ เขาซื่อสัตย์ แต่ดูเหมือนว่าท่านได้รับแกนมากมาย ทำไมท่านถึงโลภมาก เขาไม่เข้าใจ การดำรงอยู่ของเฟิงโปเป็นที่รู้จักดี ดังนั้นหลายคนจึงมุ่งหวังมัน อย่างไรก็ตาม อสูรวิญญาณอื่นค่อนข้างยากที่จะหา และหากเขาสามารถเอาแกนเหล่านั้นไปได้ เขาก็ไม่จำเป็นต้องมุ่งหวังอันนี้ หากเป็นท่าน ไม่มีใครในยุทธภูมิจะสามารถชนะท่านได้ แล้วทำไมท่านถึงโลภแกนนี้ด้วย นอกจากนี้ เนื่องจากชุนเยาวุนมีแกนหลายอัน เขาจะมีชีวิตนาน ไม่จำเป็นต้องมีความโลภมากเกินไป ชุนเยาวุนคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับคำถามที่อาร์ควุยถาม เขาจะไม่เชื่อหากข้าพูดว่า เป็นเพื่อป้องกันไม่ให้หลอดดาบได้รับความเป็นอมตะ เขายังไม่ได้บอกแม้แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา ใครจะเชื่อเรื่องไร้สาระนั้น เมื่อเร็วๆนี้มีการเกิดขึ้นของตระกูลที่เรียกว่าสำนักหกดาบเทพเจ้าอสูร ซึ่งเริ่มเติบโตอย่างกระทันหัน หัวหน้าของพวกเขากำลังมุ่งหวังชีวิตนิรันดร์ กวาง ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงคำรามดัง อาร์ควุยดูตกใจกับเสียงนั้น มันมาจากด้านข้างของเทือกเขาฉางไป๋ ที่ยอดเขามีทะเลสาบกว้างใหญ่ และเขาเห็นเสาน้ำลุกขึ้น วูช นั่นคืออะไรเมื่อกี้ ตกใจ เขามองไปรอบๆ ขณะที่เสียงสะท้อน โกรลั่น เสียงเสือคำราม จากยอดเขา ชุนเยาวุนมองไปที่นั่นด้วยสายจาคม นั่นคือเสือขาวหรือ นั่นไม่ใช่เสียงคำรามที่มนุษย์สามารถสร้างได้ เขากำลังทำลายคำสาบานหรือ เขาสับสนครู่หนึ่ง ต่อการบ่นที่ไม่เข้าใจจากอาร์ควุย ที่เคลื่อนไหวทันที ทัด สีหน้าของเขาจริงจัง ขณะที่เขาพยายามไปถึงยอดเขา ที่ด้านบนคือสถานที่ที่ชายคนนั้นอาศัยอยู่ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เสียงร้องหมายความว่าเกิดสิ่งแย่มากขึ้น วูช วูช ขณะที่เขารีบ เขาได้ยินเสียงใครบางคนตามทัน อาร์ควุยเหลือบมองไปข้างๆ เพื่อดูชุนเยาวุน การแสดงศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม นั่นคือเสือขาวหรือ ต่อคำถามของชุนเยาวุน อาร์ควุยพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร ชุน เยาวุนพูด ดูเหมือนว่าพวกเราถูกตีด้านหลังของหัว โดยสำนักหกดาบเทพเจ้าอสูรในขณะที่เราต่อสู้กัน สำนักหกดาบเทพเจ้าอสูรคิดดู อาร์ควุยได้ยินคนของยูลิมกล่าวชื่อเดียวกัน เป็นสิ่งที่เขาไม่สนใจ เพราะไม่ว่าจะเป็นใคร เขาไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยให้พวกเขาเข้ามาในภูเขา สถานการณ์ออกนอกการควบคุมแล้ว มันต้องหยุด มันจะอันตรายหากแกนตกไปอยู่ในมือของสำนักหกดาบเทพ ไม่ใช่นั่น นั่น ชายคนนั้นจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับเป็นรูปแบบดั้งเดิมของเขาเด็ดขาด ชุน เยาวุนคิดว่าอาร์ควุยกังวลเกี่ยวกับแกนที่ตกไปอยู่ในมือของคนอื่น แต่สิ่งที่เขาได้ยินนั้นแตกต่างจากที่คาดไว้อย่างสิ้นเชิง แน่นอน เขาคิดว่าเพราะอาร์ควุยไม่รู้เกี่ยวกับสำนักหกดาบเทพเจ้าอสูร ด้วยพลังของพวกเขา การล่าอสูรวิญญาณไม่ใช่งานที่ยาก กูวอวอ นี่ อะไรกัน ชุน เยาวุนมองที่เทือกเขาฉางไป๋ด้วยดวงตาที่สั่นสะเทือน เมฆดำรวมตัวกันในท้องฟ้า ที่ดูใสจนถึงวินาทีที่แล้ว เขาไม่อาจยับยั้งความตกใจได้ ต่อสิ่งนั้น อาร์ควุยพูด มันเป็นอสูรวิญญาณที่มีชีวิตอยู่เกือบพันปี และขึ้นในอันดับ สัตวประหลาดที่ไม่ควรปล่อยออกมาสู่โลกนี้ น่าขนลุก พลังงานที่น่าสยดสยามปกคลุมภูเขา เหนือยอดเขาฉางไป๋ที่ปก